Out of my way.
แต่ว่ากระแสคลิปพี่ไม่แย่ได้เห รอ
None shall hinder me.
เลดสู้ PA ได้ป่ะ
ได้นะ
Magic be dashed.
มันก็เน้นจังหวะแหละ จังหวะใครดีกว่า
ว่าเราปลดอาวุธให้นะ
เออ
Compels me.
ผมเล่นปลดอาวุธอยู่แล้ว
พี่อาจจะเล่นมังกี้อะ คงไม่ทำซิเวตหรอก
Yes.
ผมเล่นซิลเวอร์เอทไหมล่ะ
Your middle tower is under attack.
นนท์เหรอ
จะเล่นเป็นซิลเวอร์เอทแทนก็ได้
ไม่ต้องนนท์ไม่อย่า นนท์จะวอล์ก
เป็นดาเมจ
ไปชกมันเหรอ
ใช่ ไม่รู้แหละดูกัน แต่ปลดอาวุธอะทำแน่
Vile creatures.
ตัวตีมันเยอะอยู่อะ ออกมายังไงก็คุ้ม
Get thee hence. Tis on thy head.
Own it.
'Twas an act of charity. I go. The path is clear.
ปกติเล่น Anti-Mage แล้วโดนซาลาด้ากด กูโดนกดหนักกว่านี้เยอะมากเลยนะแทบไม่ได้เข้า creep เลยนะ
I go.
นี่ไม่โดน
แทบไม่ค่อยโดนมากอะเป็นเพราะว่า A มัน
แต่ดี
space ดีเห รอมั้ง
Your middle tower is under attack.
เล่นซาลาด้าให้กูไล่ข้อหัวอย่างเดียวเลยอะ
Blessing. Out of my way. I go. The path is clear.
เกมนี้พี่ว่าพี่ทำอัคนิมดีกว่าวะ
'Tis on thy head. The true path.
ไม่รอด
None shall hinder me.
มามีทั้งวัน
Well-gotten gains.
ที่หายฟรีมานี่เอง
Yes.
อ่า สาม
Spawn of... I'm not ready.
โอเคไม่เป็นไร
Your bottom tower is under attack.
As thou will it.
ควีนทีพีเป็นไงวะ
The true path.
แต่ว่าต้นเกม damage เบามากเลยนะ
ล่าง มาสาม
Vile creatures. Nay.
มันมาฆ่าผมไปอะ
แสดงว่าอยู่ล่างนะเมื่อกี้ควีน
เดินดูกลางแล้ว
Begone!
Truth compels me.
มันเดินทางนั้น
I'll stop. Out of my way. I go.
Your middle tower is burning.
มึงก็เดี๋ยวมึงก็โดนกูช้อนแกงอีกสักทีนึง
Aid my cause. I go.
ขังอย่างงี้เพื่อน
The path is clear. Onward.
Killing spree!
เอาจัด
มันเท่าไหร่แล้ววะเวล6แล้ว
The true path.
สลาด้ารถก่อกูยับยับแน่เลยดูทรงแล้วนะ น่ากูว่าเผาหัวกูแล้ว
None shall hinder me. Truth compels me. As thou will it. Out of my way.
Go, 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 go. He can't hit you.
I'm under attack.
Fight, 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 fight.
Yes.
วางวาร์ป
Dominating.
I'll play. Battle, battle, battle. Come here.
โอเคโอ เค
Get thee hence. Yes.
Your middle tower is burning. Dire structures are fortified.
By grace. Truth compels me.
Your middle tower is under attack.
โอลาเคิลอยู่บน
The path is clear. Out of my way.
ทิชชี่อยู่ ตูมตาม
Faith in fate restored.
มันคิดว่า บน
None shall withstand me.
ล่างมันยืนไหวแล้วไงมันก็เลยเอา
The true path.
โอลาเคิลมาถมข้างบน
พี่ได้ขวานยังอ่ะ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วขาดนิด หน่อย
Be gone. I go.
งั้นก็มาทำอะไรก็ได้ไม่เอา
I go.
ทำกับเพื่อน
เฮ้ย
Out of my way.
ว้าวคูดาว แต่เราได้เอลเดอร์นะ
เออ
Onward.
พิชชี่ก็อยู่ดิ
I go.
ควีนมา
The true path. I'm under attack.
Killing spree.
Bless me. But get thee to the underground.
นนท์แม่งต่อยแบบออร่าแบบตุ้ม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 
Yes.
คลิปอยู่ข้างแม่งระเบิดหมดเมื่อกี้ คือมันดองเงิน ซื้อแค่ Battle Fury อะ
I'll strike thee down.
ถ้าพี่ดองพี่ก็ได้เหมือนกันอะ
เราไม่ใช่สายดองนะ
ไม่ติดนิสัยดองแล้วอะ
None shall hinder me.
มันเทสู้ไม่ได้
มันไม่มีของแล้ว มัน
I lighten the darkness.
สู้กับอีกฝั่งไม่ได้อะ ดีไม่ดีโดนฆ่าอีก
'Tis on thy head. Truth compels me.
แต่ข้างบนพี่เล่นไม่ได้ละ มืด มืดเกิน
อยากฆ่าควีนยังฆ่าไม่ได้
พี่เอหนีละ พี่เอมันไปกดเบอร์ฟาร์มมานี่ละแอนเชียนละ
Now count thy costs. Onward.
Your middle tower is under attack.
ตอนนี้
อิชี่มันทำอะไรอ๋อ มันน่าจะทำเสกปะ
Double kill.
Truth compels me.
พอได้พี่ออกนะพี่ออก
จริง
นะ
Tower is under attack.
I go. Total.
เดี๋ยวเด้อ
The path is clear.
จะมาอันติควีนตะเกียพี่อะ
Now count thy costs.
พี่ต้องรีบแมน ต้าป่ะ
The true path.
พี่ว่าทำแมนต้าไอออฟอะ มันฟาร์มไม่ทันไอ้นี่เว้ยไม่ทัน PA เพราะว่ามันมีคนจะแตกแล้วมันกดเบอร์ฟาร์ม
Be gone.
เอเชียน
Vile creatures.
ที่
Your top tower is under attack.
ทิชชี่ก็เริ่ม
I.
ดันเลนละ
Your bottom tower is under attack.
I lighten the darkness.
ตะกี้อยู่บนลงไปล่างก็
Your bottom tower has fallen. If that were mine,
Vile creatures.
I'd be furious.
ดันลึกไม่ได้แม่งบิง
Kill.
Prepare thyself.
อย่าไปอย่าไป
None shall hinder me.
แค่นี้มี ว่ะ
เรามีทิชมีทิงเกอร์อยู่มันทำสเปซได้
Spawn of sorcery. Begone! I.
Killing spree.
ควีนตาย
Consider thyself purified.
อ่ะ
มานามันน้อย
อ๋อ
Get thee hence.
Your bottom tower is on fire.
I go. Truth compels me.
พี่ได้แมนต้าละ
As thou wilt.
skill 3ผมกดจังหวะสลาด้ามันจะเผาหัวไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่ามันเผาทันทีทันใดเลยอะ
True path.
มันจะง้างแขนขึ้นไม่กี่วิเอง
'Tis on thy head.
Unstoppable.
One shot one kill อ่ะตะกี้
ไม่รู้ มีสิทธิ์ใช่ ต้องใช่แน่ๆ
The reward of virtue. Welcome. I vow thy doom.
อินวิทควีนโอเค
Thou art mine.
มีหวานส้มทั้งสองอันวัยรุ่น
The path is clear.
Your middle tower is under attack.
PA น่าจะไปกรุ๊ปด้วยละ
Dire structures are fortified.
Begone!
โอเค PA อยู่ล่าง ไม่ครบนะ
Your middle tower is on fire.
ถ้าจะเล่นเล่นได้
Dominating.
น่ามาตัว
ใช่ใช่
Truth compels me.
ฟิชชี่อะ PA มันอยู่ล่างอะ
Out of my way.
Killing spree.
เอาไม่ได้
I go.
PA มา
Monster kill.
รถก่อนแล้วปามีดอะ
The enemy's top tower's gone down in flames.
Yes sir
Yes. As thou will it. I.
โดน
โดนใบแล้วพี่ แม่งกดแบ็กไปแล้ว ไม่ได้แล้วเพื่อน
Magically dashed. The true path.
สเปซไปพ่อหนุ่มนายคือความหวังของมนุษยชาติ
I go.
พี่ระวังไปแล้วล่าง
None shall hinder me.
โอเค
The path not yet.
กูอยากไปตัดคลิปมากเลยอะ
Your bottom tower is under attack.
'Tis on thy head.
ให้มันขึ้นบ้านยากๆหน่อย
Yes. I'm under attack.
Your bottom tower is burning.
Out of my way.
Your bottom tower's gone down.
Spawn of sorcery. I'll strike thee down.
โนบีพี
ไม่ตายด้วย ตายสวย
เอ้าไอสัตว์ เอาไอ้เหี้ยไม้
None shall hinder me.
Killing spree!
พี่
Double kill!
มายังไว
Truth compels me.
Your middle tower is
พี เจ็บนะพีเอโนบีพี
Stop!
สวย
I turn magic aside. None shall hinder me.
Sick!
By grace.
Double kill! Under attack.
Welcome.
ว่าทำไมมันถึงเลือกส่วนพีเอมา
'Tis on thy head.
มันยังอยู่ล่างมันโผล่มาไวจังวะ
เอาโพสเลย
The true path.
เออ
Radiant structures are fortified.
Onward.
ตายไป
ซาด้าซาด้าไหมฮะ
Be gone.
Godlike!
สวย พี่ทำคีย์บนอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยพีเอมา เออแต่โลจัดเลย
The enemy's top tower has fallen.
แบ็คคิงแล้ว
Double kill! Time for some trailblazing.
มันเพิ่งว้าไปใช่ปะ
Get.
เนี่ยกูเล่นเป็นกูต้องเป็นกระสอบทรายแล้ว
Notify ลบบัฟ
I go.
ทำสเปซต่อ
แต่ป้อมล่างไหม ถ้าป้อมล่างได้ก็ได้เลย
The path is clear.
I.
Your middle tower is under attack.
None shall hinder me.
ควีนมา
ว้ามาวะ
มันแบ็คคิงอ่ะต้องให้ทิงเกอร์มา
I. Thou hast paid the price. Truth compels me.
ได้แล้ว
Let's AM, let's kill QP.
I go.
มันไม่ยอมโผล่
เหี้ยฮะ
เลยวะ
The true path.
<laughs> อย่างตึงเลยดินะ
I go.
สโมกสเมิร์กไม่มีด้วย
Out of my way.
วาดบิกาจูแล้วทีเนี้ย
เฮ้ย
None shall hinder me.
ยิ้มเลย กูเติมหูให้ อยู่ล่างอยู่ล่าง
I go. The true path. Thou art mine.
เฮ้ยเหี้ยมันเข้ามาแล้ว
As thou wilt.
Dominate.
ตัดอยู่
Yes. The path is clear. Tis a blessing thou art purified.
ตาย
'Tis on thy head.
สวย
I'm not ready. Truth compels me.
ก็บอกเลยแบบเจอทิงเกอร์อย่างเงี้ยแม่งจังไรมากกูว่าถ้าไอปอนโดนอ่ะหัวร้อนกูพูดแค่นี้แหละ
ไอ้เราก็หัวร้อนนี้ ถ้าเล่นเป็นยังไงไอ้เราก็หัวร้อน
มันแรดบ้าน มันแรดบ้านมันทำสเปซแรดบ้านทำสเปซ
On.
ดีนะเมื่อกี้ต่อยติดตันนี่เหี้ยกูตาย
Radiant structures are fortified.
Vile. I'm under attack.
ต้นเกมฮีโร่มันแบบ น่าเกลียดอะ
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's top tower is toast.
จริงนะมันน่าเกลียดมากเลยมันซาลาด้ารถก่อแล้วมันก็ ปามีดตาย
I vow thy
one shot one kill อะ
Go mid, go mid, go mid, hey!
The enemy's top barracks have fallen. And there go the fireworks.
Spawn of sorcery.
The enemy's top barracks have been The enemy's middle tower has gone in. The enemy's middle barracks went down in flames.
เจ็ดแค่
กูไม่ได้รู้หรอกนนท์จังหวะนั้นกูจะออกพอดี
Onward.
เพราะว่าฉันไม่มี buyback
ไอ้เหี้ยข้างบนนี้ยัง ไม่ได้ยึดนี่หว่ามันมาแน่พี่ระวัง
กูก็ไม่มี buyback กูไม่มีตังค์ด้วย
Regeneration.
ไปเพื่อนเราสายทำ space
The path is clear. None shall hinder me.
เจ้าบ้านมัน
I go.
พวกมึงต้องกลับมาเดฟบ้านกูพูดแค่นั้นแหละ
The true path.
ยังไม่ขายยังไม่อัปเกรดเป็น scepter ติดตัวเดียว
ยังมาซื้อเกิดก่อน
Be gone.
อืมใช่
ขาดเท่าไหร่
ซื้อเกิดขาด700อ่ะเยอะอยู่
Tis mine. I.
แยกกันอยู่แล้ว
อ๋อ
Out of my way.
โรชานเหรอ27359นับอยู่ใช่ไหม
Onward.
เดี๋ยวพี่เวงก็ได้เนอะ
Truth compels me.
มีคนอยู่ล่างมีคนอยู่ล่างมีคนอยู่ล่างมัน
ลงตาย มีคอนตันใหญ่นะพี่คอนตันใหญ่
โอเคโอเค
Yes.
เส้นนั้นแหละ
None shall hinder me.
ไอ้ที่บอกซื้อเกิดพร้อมนี่คือพอเราตายไปก็คือซื้อได้ใช่ไหมไม่ใช่แบบหักตังค์ลด
I.
ก็ต้องคำนวณแหละ
Now count thy costs. Spawn of sorcery. As thou wilt.
แม็กคิง เพื่อมันเล่น
มันโดนก่อน
The path is clear.
ทำไมตายสองแล้ววะ
โดน ปา
No BKB PA, we can fight, we can.
The true path.
ปอง
None shall hinder me.
โดนปามีดอะรถเกาะปามีด ตาย
Roshan has fallen to the Radiant.
มันจะวับ
Out of my way.
มี
As thou will it.
เพื่อนมันคูลดาวน์อยู่
รอเพื่อนมันมีซื้อเกิด
แต่มันจะ
พี่มีซื้ออยู่ละ
Onward.
บายได้รอบนึงอะ
ผมก็ซื้อได้รอบ
Now count thy costs. Yes.
เอ้ยอยู่พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอย
I go. I.
อย่าคิดจะไปตีเด็ดขาด
The path is clear.
ตีเท่ากับความตาย
Your middle tower is burning.
It's not time yet. I go.
Your middle tower is under attack.
I.
Don't get burned.
ล่างปลอมตีดิพี่
ส่งแล้ว
The path is clear.
ตัดตัวเราปุ๊บ
None shall hinder me.
นั่นไงกูว่าแล้ว
It's not time yet.
กดแบ็กใส่ตัวปลอมไปหมดแล้ว
Your middle tower is on fire.
I'm not ready!
Dire structures are fortified.
Truth compels me.
Killing spree!
ได้
Not yet! Pay for thy
Dominate.
Out of my way.
Double kill.
Thy soul.
Mega kill. Triple kill.
The cost of magic. Onward.
จี
มันน่าจะมีซื้อแหละมั้ง
ไม่เป็นไร
Yes.
ช่างมันให้มันซื้อมา
The enemy's bottom tower has fallen.
As thou will it.
โอ้โหแรดคลิปกู500ตัวกูอยากจะบ้าตาย
Prepare thyself.
ผมยึดเอาโพสไหม
ไป
I go.
ถ้ามันมีบายก็ปล่อยมันซื้อไป
'Tis on thy head.
ไปบ้าน
Aid my
The enemy's bottom tower
นอน
ออกไม่ได้
burns.
The path is clear.
Fight, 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 fight.
Truth compels me. Be gone!
นั่นแหละเสกกูไป พี่ซื้อได้เหรอ
ของอันติ
Killing spree.
ซื้อมาเลยแล้ว
ซื้อไปเลยเหรอ
พี่ซื้อมาเล่นเลย มันไม่มีแบ็คแล้วมันทำอะไรไม่ได้
I resurface.
Killing spree. Double kill.
No buyback PA, no buyback PA. Go, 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 go.
ก็
Magic be dashed.
ตีบ้านเลยพี่
Radiant structures.
โอ้โห
Claims me.
ซื้อแบบปุ๊บปั๊บเลยวันนี้ ไม่มีซื้อไม่มีซื้อ โอราเคิลไม่ได้มาเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทาวามาแล้ว
Your middle tower's on fire.
เอาละเล่นละ
Down.
ต่อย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 โดนมึงออกไปไง ต่อยวัดต่อยวัด มันสวนมึงแล้วโดน
ตัวกูดิ
โอ้โหอย่างสโลว์
Chase, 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 chase.
ไปไปเพื่อนไปไป
Double kill.
คิดว่ามันกดเยอะมากเลยนะเว้ยทิงเกอร์เล่นอ่ะมันทั้งต้องมารี
กดหลายอย่าง
cooldown skill ต้องมากดนู่นกดนี่
เสกเขียวกูดาวกดก่อนน้ำแข็งกดบิงเฮียเยอะแยะไปหมด
หนักกว่า Invoke อีกมั้งกูว่าน่ะ
Get thee gone. Get thee hence.
โอ้โหระเบิดก่อน
I'm not ready. I'm under attack. As thou wilt.
Double kill.
เอ็นแม่งเลย
Such sorcery shall not
จะเอาสามทางไปก่อนให้
ได้นะ
prevail.
ใจชื้นก่อน
I bow thy will.
The enemy's middle tower has fallen.
จบแล้วจบแล้ว GG GG
I'll strike thee down.
กูละทรมานจริงๆ easy
Dire victory.